นี่ค่ะโซยหว่ออาหารเวียดนามนะคะ ใส่ถั่วเขียวด้วย เอาข้าวเหนียวมานึ่งใส่ถั่วเขียวนะคะข้าวเหนียวเคี่ยวงู นึ่งใส่ถั่วเขียวแล้วก็โรยด้วยงาคั่วค่ะ แล้วเราก็จะทานกับเครื่องเคียงนะคะ นี่ทานกับหมูยอหรือแคบหมูก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวนี้เขาก็โรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าอร่อยไหมนะคะ
โรยด้วยหอมเจียวด้วยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ
อืม อร่อยมาก ทานร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่หมูยอหนังนะคะ หมูยอหนัง น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ หมูยอหนัง อร่อยมาก เข้ากันเข้ากันค่ะ อร่อยค่ะ
ได้กลิ่นพริกไทยด้วยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากทราบว่า โซยหว่อทำยังไงนะคะ ก็จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถเปิดดูเข้าไปเปิดดูได้นะคะ แล้วก็ไปลองทำทานดูกันค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ